สวัสดีครับชื่อติ่งนะครับชื่อจริงชื่อภูมิพัฒน์นะครับ ก็ มีโอกาสได้มาเรียนคอร์สหลุมพรางรุ่นสองนะครับ ได้ประโยชน์มากครับ ก็คือเปิดเปิดโลกหลาย ๆ อย่างที่เรา ไม่รู้มาก่อนนะครับ แล้วก็ได้เทคนิคจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงเหมือนเรามีพี่เลี้ยงคอยจับมือทำนะครับ นี่เพิ่งผ่านไปวันแรกนี่ก็โอ้โหรู้สึกว่าได้อะไรเยอะแยะมากมายเลย ที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองนะครับ ก็เหมือนชื่อคอร์สเลยครับ เรามาดูก่อนว่าหลุมพรางอยู่ตรงไหน เพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปตกหลุมพรางครับ ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับท่านถ้ามีโอกาสก็คือ มาเรียนเลยครับ เพราะว่า ค่าคอร์สเนี่ย มันแค่เล็กน้อยถ้าเทียบกับค่าความรู้ที่เราจะได้ครับเพราะค่าความไม่รู้มันแพงกว่าเสมอครับ ขอบคุณมากครับ